อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่จังหวัดกาญจนบุรี ขนมอมยิ้มนั่นคือชื่อร้านของเขา อยู่ที่อำเภอเมืองตำบลท่ามะขาม เรามาคุยกับเจ้าของร้านและเป็นเชฟเองด้วย คุณอิสระกล่อมพุ่มแมนนี่ สวัสดีจ้า แมนนี่บอกเลยว่า แกงเธอชิมแล้วแซ่บทุกจานเลย ตกลงร้านเธอชื่อขนมอมยิ้มทำไมมาเจอแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้นจ๊ะเล่าให้เราฟังหน่อย
ก่อนหน้านี้เราเป็นร้านขนมแต่เราก็มาเปลี่ยนแนวถ้าทำอาหารแล้วลูกค้าจะอมยิ้มเหมือนกับการกินขนมไหม
ค่ะ
เวลาผ่านมาก็ทำให้รู้สึกว่าเราได้อมยิ้มจริง
ภูมิใจนำเสนอเมนูแรกอะไรจ๊ะ
ๆมาถึงกาญจนบุรีต้องนึกถึงแกงป่า
ค่ะ
วันนี้เรามีแกงป่าไก่กล้วยดิบพิเศษไม่เหมือนใครเป็นแกงป่าเราใช้ไก่บ้านแล้วก็มีกล้วยน้ำว้าดิบเนี่ยเอามาต้มให้สุกแล้วก็มาปรุงใส่มะเขือเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองกาญมาทำแกงป่าแซ่บๆให้กับลูกค้า
ขอบอกเลยว่าจานนี้ต้องสั่งเลยนะจ๊ะรีทานปั๊บสั่งกลับบ้านเลย ไปเมนูที่สองขนมอมยิ้มจ๊ะ
แกงหมูใบกระเจี๊ยบแดงใช้วิธีการเดียวกันกับแกงหมูชะมวงเอาหมูสามชั้นกับคอหมูเนี่ยมาใส่ใบกระเจี๊ยบแดงที่เป็นอาหารชนชาติมอญที่อยู่ทางกาญจนบุรีเขาจะมีความหอมแล้วก็มีความเป็นมันเรามาตุ๋นให้มันเปื่อยทำให้รสชาติของแกงเนี่ยออกมามีรสชาติเปรี้ยวเค็มและหวาน
ค่ะ นี่เลย ค่ะ ลองเปิดใจมาชิมแกงหมูใบกระเจี๊ยบแดงเลิศมากเมนูที่3ค่ะ
แกงคั่วหมูย่างใบชะพูอันนี้จะเป็นเหมือนกับแกงหอยขมใส่พริกแกงใส่หมูย่างเนื้อส่วนของสันคอเอาไปย่างเตาถ่านให้มันเกิดความหอมใส่น้ำกะทิใส่ยอดชะอมแล้วก็ใบชะพู
ค่ะ
เพิ่มความหอมให้กับอาหารจานนี้ครับ
พริกแกงเขามีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเมืองกาญจริงๆยังไม่จบไปกันต่อ
มาถึงเมืองกาญต้องถึงอาหารป่าหมูป่าตุ๋นกะปิมอญวันนี้เราใช้หมูป่าเลี้ยงเอามาตุ๋นกับกะปิมอญซึ่งเป็นวัตถุดิบเอกลักษณ์ของเมืองกาญ
กะปิมอนได้จากปลาตัวเล็กๆและสีกะปิเหมือนสีเผือกกวนแล้วก็ใส่สับปะรดใส่มะเขือเทศ
ชาติ ครับ
ต้องชิมเมนูสุดท้าย
หน่อไม้แห้งผัดขี้เมาเอาหน่อไม้เนี่ยมาถนอมอาหารโดยการตากแห้งแล้วก็เอามาลวกปรุงอาหารจะมีความกรอบมีความหอมแล้วก็เอามาผัดขี้เมาให้มันเกิดความแซ่บใส่หมูสามชั้นเมนูนี้เราแนะนำจริงๆครับ
ค่ะ เห็นนะคะว่าอาหารเขามีความหลากหลายจริงๆแล้วมาแต่ละครั้งต้องบอกเลยนะคะเมนูจะเปลี่ยนไปเพราะวัตถุดิบเข้าไปตามเทศกาล seasonal ที่สำคัญที่สุดยังรับทำข้าวกล่องด้วยร้านเราเปิดกี่โมงจ้าแมนนี่
เริ่มเปิด 10:30 นถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
วันนี้เลยต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับขนมอมยิ้มเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านขนมอมยิ้ม ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง ตำบลท่ามะขาม ร้านอยู่ใกล้กับสะพานสุดใจ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน ขนมอมยิ้ม คือเมนูนี้เลยครับ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆหรีดอยากให้ add เลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดวันนี้อยากทานอะไรเราจะได้จิ้มเลยว่าจะไปร้านไหนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ